มาเลยเพื่อนซ้ายซ้าย รัวเลยเพื่อนเอาเลยเอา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 
โอ้ย มึงมีแรงแค่นี้เหรอวะ
โอ้ยโอ้ย
เอาละครับวันนี้ใครชนะเราอัดฉีดให้สองเท่านะครับผมถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับผมวันนี้ครับฝ่ายแดงสจหมิงสมิงสิงห์อาชาลีโอพบกับฝ่ายน้ำเงินณัฐพงศ์สิทธิ์จงจอหอครับผมโอ้มาดูกันครับวันนี้ใครแตกอันติซินแจกให้เข็มละห้าร้อยบาทครับ มาครับ ดูเชิงกันอยู่ครับตอนนี้ ใส่เข่าขวาเตะขวาไปทีหนึ่งไม่โดนนะครับผมโอ้ฝ่ายแดงฝ่ายแดงฟาดหางจระเข้ไปแล้วครับตอนนี้จระเข้ฟาดหางนั่นเองอืมวืดวืดไปหน่อยครับเอ้ยใส่เลยเอ้ยเอ้ย
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกแกทำบ้าอะไร นี่มางานศพลูกชายฉันนะ
อะไรของป้าเนี่ย
อัพ อัพ แกไม่ใช่อัพลูกชายฉันนี่ แกทำแบบนี้ทำไม แกทำร้ายหัวใจคนเป็นแม่อย่างฉันได้ยังไงไม่
โอ๊ย อะไรกันเนี่ย ไม่เห็นสนุกเลย แล้วไหนล่ะค่าจ้างผม ผมจะกลับไปซ้อมมวยต่อเนี่ย
อ่ะค่าตัว
อาม อามลูกแม่ ไอ้พวกบ้าเนี่ย มันมาเล่นอะไรในงานศพลูกแม่ อาม ออกไปเลยนะ แกออกไปจากงานศพลูกฉันเอาไปให้หมดเลยเอาไป
ป้า ฟังผมนะ
ไม่มีไม่ได้ เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายสิวะ
เจ๊จ๋า ฉันขอเถอะฉันไม่มีจริงๆ
ไม่มีเหรอฮะ ฮะ แล้วเนี่ยอะไร
เจ๊เอจ๋า คืนเงินให้ฉันเถอะนะ ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันก็มีเหลืออยู่แค่เนี้ย ถ้าเจ๊เอาเงินฉันไป แล้วลูกฉันจะกินอะไรล่ะจ๊ะ
นั่นมันก็เรื่องของป้า ไม่มี ก็ต้องขัดดอก
แม่ครับกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก หิวไหม เดี๋ยวแม่ไปทอดไข่ให้ลูกกินนะ วันเนี้ย แม่อยากกินไข่ทอดกับลูกอ่ะ
ครับ
สนใจวะเพื่อน
เออ มึงดวงรางวัลดิ ชนะรวยเละเลยนะเว้ย
โอ้ยอัพ มึงเลิกฝันกลางวันเถอะเพื่อน เราอะเป็นแค่นักเรียนไม่ใช่นักมวยนะเว้ยจะไปสู้ใครเขาไหววะ
ไหวดิเพื่อเงินอะ
ฝันเป็นตู่เป็นตะเลยนะมึง แค่นายต่อยกับเราเนี่ยนายยังแพ้เลย
โอ้ยไอ้ป๊อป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 
อืม เฮ้ย หมัดเบามากเลยเนี่ยมีแรงปะเนี่ยต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ยอัพ มึงแน่ใจเหรอวะ มึงบอกแม่มึงยัง
กูมาถึงสนามละ ไม่จริงก็ให้รู้ไป กูจะเอาเงินฝากแม่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอัพ กูว่าเรากลับกันดีกว่าวะแบบเนี้ยเจ็บตัวฟรี
เพื่อเงินเพื่อแม่เพื่อเงินเพื่อแม่ เพื่อแม่เว้ยพร้อมละ มา
ขวาเลยเพื่อนซ้ายซ้าย รัวเลยเพื่อนเอาเลยเออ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 
มึงมีแรงแค่นี้เหรอวะ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยอัพกูว่าเรากลับบ้านเถอะวะมึงไม่ไหวหรอก
ไม่ กูไม่กลับ กูต้องชนะ แม่กูรออยู่พร้อมครับ
เฮ้ยไอ้อัพไอ้อัพ อัพอัพเป็นแล้วเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน
ป๊อป กูไม่มีวันยอมแพ้หรอก มึง ถ้ากูตายอ่ะ มึงต้องชกให้ชนะนะ พร้อมแล้วครับ
ไอ้อัพ อัพ เฮ้ย พอเถอะเว้ย ทำอะไรเพื่อนกูนักหนาวะ ทำร้ายคนมีทางสู้ไง
เกมก็คือเกมดิวะไอ้น้อง
อัพ นี่มึงกล้าทำเพื่อนกูเหรอฮะไอ้ ไอ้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  อัพไอ้อัพไอ้อัพ ไอ้อัพ
เป็นเพื่อนกัน ทำไมไม่ห้ามกัน ปล่อยให้ลูกแม่ไปทำแบบนั้นทำไม
ผมห้ามอัพแล้วครับแม่ แต่อัพอ่ะ มันยืนยันที่จะขึ้นชก มันบอกกับผมว่า มันจะหาเงินให้แม่ใช้หนี้ครับ
แม่ไม่ต้องการเงิน แม่ไม่ต้องการอะไร ชีวิตแม่ ไม่มีอะไรก็ได้ ขอแค่มีอัพอยู่เคียงข้างแม่ก็พอ อัพ กลับมาหาแม่เถอะนะ แล้วแม่จะอยู่ยังไงเนี่ย
นี่ครับ เงินที่อัพขึ้นชก ผมจัดการให้แล้วนะครับ ไอ้อัพ มึงชนะแล้วนะเว้ย กูไม่ยอมให้ใครมาทำเพื่อนกูหรอก กูรักมึงนะ หลับให้สบายนะเพื่อน